อ่ะนะครับผม วันนี้ครับมารับงานนะครับผมทำโครงมุงเนี่ยมุงไอ้ฟางนะครับผม อ่ารับงานก่อนช่วงนี้นะรับจ็อบก่อนรับจ็อบ เอฟ ซี นะ ผมเชื่อว่านะครับหลายๆ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับอยากจะ ทำเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เพลิงเป็นห้องครัวเป็นอะไรนะครับ ที่ยกโครงที่มุงหลังคานะครับผม เอฟ ซี นะ ที่มุงหลังคาไม่ว่าจะเป็นหลังคา สังกะสีเมทัลชีตกระเบื้องนะครับผม อยากทำเองแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับ เดี๋ยว อ่ะวันนี้พี่บ่าวก็ จะมา ทำนะครับทำแล้วก็ แชร์ประสบการณ์ไปนะครับผมที่พี่บ่าวเคยทำมานะครับผม ว่าเขาเริ่มต้นยังไงนะครับ บางท่านอาจจะ เอ่อ อยากจะทำแต่ว่าไม่รู้ว่าเริ่มต้นยังไงนะครับผม หรือว่าทำแล้วนะครับ อ่าตอนที่มุงหลังคาแล้วมุงมัน สังกะสีไม่ลงตัวบ้าง สังกะสี ไม่ไปตามจันทันบ้างนะครับผมเกิดจากอะไรนะครับผม อ่าหลุมที่ขุด ก่อนที่ขุดหลุมต้องทำอะไรบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่บ่าวก็มา ทำงานไปทำคลิปไปนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับผม อ่า งาน เป็นงานที่ ไม่ละเอียดมากนะครับผมเป็นงาน เอ่อ เอ่อที่ความละเอียดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ เพราะว่าเป็นเสาไม้นะครับ เสาไม้ อ่า ไม่มีเหลี่ยมไม่มีมุมให้จับระดับนะครับผมก็ ความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ ความผิดพลาดก็บวกบวกลบ สองเซนนะครับผม <laughs> แต่ถ้าเป็นงานละเอียดอย่างนะบ้านหลังใหญ่ๆที่ช่างใหญ่เขาทำก็ ความละเอียดก็อยู่ที่เก้า เก้าสิบถึงร้อยนะครับผม ความผิดพลาดก็ ห้ามิลนะครับบวกลบห้ามิลนะครับ ส่วนของผมต้องบวกลบสองเซนนะครับ อ่า อ่าตัวนี้นะครับจะรื้อเอาโน่นนะครับ จะรื้อเอาตัว เก่าอยู่ฝั่งโน้นครับรื้อเอามาแล้วก็ นายใช้เสาเดิมนะครับเสาเดิม สังสีเดิมนะครับ อ่าไม้ที่ผุแล้วก็เปลี่ยนเอาไม้ใหม่นะครับ ผมทำใหม่ นะครับ ทำเป็นโรงเก็บฟางนะครับเก็บฟางด้วยแล้วก็ผูกวัวด้วยนะครับ ผม เอฟ ซี อ่าพี่บ่าวก็จะทำเหมาะแม่รอทีมงานก่อนนะครับ ส่วนค่าแรงก็เดี๋ยวทีหลังค่อยว่ากันครับคลิปหลังค่อยว่ากัน อ่าท่านสนใจนะท่านอาจจะมีหลายคลิปนะครับผมหลายคลิป อ่าแต่ขั้นตอนเดี๋ยวพี่บ่าวก็จะทำตามสไตล์ของพี่บ่าวนะครับผม บวกกับวิชามารอ่า อ่าวิชามารต่างๆนะครับความไวเป็นความปีศาจนะครับ เอฟ ซี นะ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับผมช่างต้องทำยังไงบ้างมีอะไรบ้างที่พี่บ่าวเคยทำมานะครับผม อืม เราต้องแก้ไขได้นะครับงานนะครับผม เอฟ ซี นะ ไม่ใช่ว่าเก่งนะครับผมไม่ใช่ว่าเก่งแต่ว่า ก็พอตัวอยู่นะครับ เอฟ ซี อ่าไอ้เฟืองนี้ไม่ได้ออกเลยพี่นะทำเป็นตั้งร้านเลยเราทำครอบเลยนะครับผม ผมก็ไปวัดโรงเก่าแล้วมันก็ กว้างอยู่ที่ สามเมตรห้าสิบยาวสี่เมตรนะครับผมเราก็เอาตามแบบเดิมนะ เอฟ ซี นะ อ่าก่อนแรกเลยต้อง เนี่ยจะทำโครง ยก มุงหลังคานะครับผม หรือว่าเกี่ยวกับการมุงนะ เอฟ ซี นะ ก็หลักๆก็มีสองอย่างนะครับผม ฉากกับระดับนะ เอฟ ซี นะ ต้องให้ได้ฉาก โอ้ ได้ฉาก นะครับผม ได้ฉากแล้วก็ได้ได้ระดับนะครับผม อ่า ตอนนี้ผมก็จะตีผังก่อนนะครับ ผังรอบเอ่อเสาที่เราจะขุดหลุมนะ เอฟ ซี นะ อ่าปกติเขาจะตี รอบตัว อ่ารอบเสาเลยนะผมมีกี่เสาก็ตีรอบเลย แต่ของผมนี่ผมตีแค่เสาด้าน แล้วก็ถ่ายระดับน้ำนะครับผม อ่าเพื่อเป็นแนวเพื่อเป็นจุดอ้างอิงนะครับ อ้างอิงอ่าแนวเสาแล้วก็ ระดับสูงต่ำนะครับ เอฟ ซี นะ มามามา เมื่อเราได้แนวบ้านนี้นะนี่เราจะทำ เสายาววันนี้สามเสาครับข้างหลังสามสามสามต้นหน้าสามต้นนะครับผม เลยเป็นทรงจั่วตรงบนเฟืองนะครับผม อ่าเราได้แนวเราตีหลักเป๊กนะ จะสับง่ายๆนะสับง่ายๆตีหลักเป๊กนะไอ้ที่ เอาไว้สำหรับตีผังนะครับผม สำหรับตีผัง ระดับนะครับเป็นแนวอ้างอิงแนวเสา เดี๋ยวผมจะ ตีผังด้านนี้กับด้านโน้นนะนะเอาแนว แนวยาวนี้นะครับผมส่วนผังสั้นเดี๋ยวเราวัดเอา ได้ได้แนวเสาแถวแรกก็เดี๋ยววัดไปเรื่อยนะครับผม อ่าเอาตีผังสองด้านพอ งานเราแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ไม่ใช่งานร้อย ถ้าห่างก็เสริมตรงกลางได้นะครับผม เอฟ ซี ผมไม่เสริม จำมัน ก่อนที่จะขุดหลุมต้องทำแบบก่อน เอฟ ซี นะ ไม่ใช่ว่าจะขุดหลุมเลย อ่า หลุมเลยมันก็ได้อยู่ครับแต่ยกเสาแล้วมันจะไม่เสมอกัน นะครับผม อ่ามาพอนี้ด้วย ทำรอทีมงานนะครับผม เอฟ ซี ก็เป็นช่างบ้านๆครับช่างบ้านนอกบ้านนาช่างแบบโบราณโบราณนะครับ ไม่มีเซ็นทรงเซ็นเซอร์แหละก็ ใช้สายยางน้ำนะครับถ่ายระดับ ปกติเขาใช้ไม้สดนะเวลาตีตะปูตีง่ายนะครับผมแต่เราไม่มี ใช้ไม้แห้งเลยแหละนะครับ แต่ถ้ากรณีงานละเอียดก็นี่ครับต้องเสริมตรงกลางนะครับ เอาเชือก ดึงแล้วก็เสริม หลักเป๊กตรงกลางอีกนะครับผม เอฟ ซี นะ เวลาตีผังยกขึ้นจะได้ไม่หย่อนไม่หย่อนนะครับผม เอฟ ซี อันนี้อยู่ขั้นตอนเริ่มต้นนะครับผมเริ่มต้น หาหลุมเราจะขุด วางเสานะครับต่อไปก็จะเป็นการถ่ายระดับน้ำนะครับผมจาก เป๊กตัวนี้ไปหาเป๊กตัวโน้น รอบ อ่ารอบเอ่อ ตัวหลักเป๊กเรานะครับ ก่อนที่ยกไม้นี่ตีต้องถ่ายระดับน้ำก่อนนะครับ อ่าตัวนี้เป็นตัว อ่าอ้างระดับ ให้บ้านเราได้ระดับนะครับผม มีคนบอกว่าถ่ายระดับถ่ายคนเดียวได้ไหมนะครับผมทำงาน แบบนี้ทำคนเดียวได้ไหมได้นะครับนะครับได้หมดแหละ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับผม กรณีที่ ทำคนเดียว เอฟ ซี นะ แล้วก็กรณีที่สายยางถ่ายระดับเรามีแค่นี้นะครับผม สั้นๆนี้ถ่ายระดับน้ำได้เปล่าได้ เอฟ ซี ทำไมจะไม่ได้นะครับผม ทำไมจะไม่ได้เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ต้องมีวิชามารนะ เอฟ ซี วิชามาร ไม่มีต้องแก้ไขเพราะหน้าเป็นช่างนะ เอฟ ซี นะ นี่เอาหลักนี้ความสูงจากดินนี่ก็ ด้านบนของแนวผังเรานะครับ หาอะไรมัดนี่ก่อน นี่ คนเดียวทำได้ทำไมทำไม่ได้ นะครับผมง่ายจะตาย ง่ายจะตาย อ่ะวิชามารนี่วิชานี่วิชามารนะครับผม อ่าถ้าไม่ดูละเอียดก็ลองเลียนแบบได้นะครับ เอฟ ซี นะ อ่าก็ให้ได้รับก่อนนี่ เราเราเราไม่มีสายยางยาวเราต้องมีเชือกนะเราต้องมีเชือกยาว ไว้ถ่ายไปหาเสาโน้นไปหลักไปเสาโน้น หลักหลักเป๊กนี่ อืม แล้วก็ดึงไปให้มันได้ระดับทั้งสองข้างเลยฝั่งโน้นก็ได้ฝั่งนี้ได้แล้วก็โอเคเลย อ่ะอันนี้ก็จบแล้วนี่เรานี่ฝั่งนี้ก็ได้ระดับแล้วนี่นี่ นี่นี่คือระดับฝั่งนี้นะครับผม เอฟ ซี นะ อ่าต้องมีวิชามาร เอฟ ซี เป็นช่างต้องมีวิชามาร นี่ไง อ่าได้แล้วหนึ่งครับผม จะไม่มีคำว่ายากอีกต่อไป เอฟ ซี นะสำหรับพี่บ่าว อ่าทุกอย่างต้องมีทางแก้ไขนะ เอฟ ซี อ่าถ้า แต่ต้องทำตรงนี้ข้อเสียคือมันดู ดูน่าเกลียดนะครับมันไม่มาตรฐานนะครับแต่ หลักการก็ใช้ได้นะ เอฟ ซี นะ ใช้ได้นะครับ ปึ๊บแต่ว่าปึ๊บอืมน่ะ ยากอะไร แค่ถ่ายดับเฉยเราไม่มีเออเนี่ยเป๊ะ นั่นร้อยลงไปอีกอีกอีกเนี่ย กิน นี่ กิน กิน กินนะเสร็จแล้ว ได้ระดับเนี่ย มันจะยากอะไรนักหนา กับถ่ายระดับก็ดูที่สายยางเราสั้นนะครับผมหรือว่า อ่าเซ็นเซอร์ของเซ็นเซอร์ก็ไม่มีแบบนี้ได้ไอ้ที่ได้หมดได้หมดแหละนะครับ ไม้ตีเขายากไอ้ที่นะเดี๋ยววางเอาเลย วางใส่นี่เลยไม้มันหน้าเท่ากันก็วางเอาเลยอืมนี่ อยากสั่ง นี่นะ ตีไม่เข้า ไฟอยู่ไกล ก็ใช้วิชามาร ครับผม วิชามารใช้บ่อยๆแต่ก็อย่าบ่อยจนน่าเกลียด ก็กรณีที่เราไม่มีนะฉุกเฉินนี่ต้องแก้ไขเฉพาะหน้านะครับช่างนะครับ เดี๋ยวว่าจะรอยืนรอเทลือทลายมันก็เสียเวลาครับ มีวิชามาร เพราะว่า นี่ ได้รับแล้วเนี่ยเดี๋ยว มัดเอาเลย จบ อยู่ผมต้องยาก อ่า มันยากอะไร แค่ นี่เราได้ระดับนะระดับ หน้าหลัง ได้ฉากแล้ว นะครับ อืม ระดับอ้างอิงนะครับผมตอนนี้เราขุดหลุมก็ใช้ระดับนี้อ้างอิง ความลึกของหลุมแต่หลุมให้เท่ากัน ไอ้สินะ อืม นี่ นี่ได้ตรงเป๊ะนะครับผม ปกติเขาตีรอบตัวบ้านนะครับผม แต่เราไม่ต้องเพราะว่างานเราแปดสิบ อ่าทำฝั่งโน้นด้วยนะครับผมฝั่งโน้นด้วย คือการทำงานแบบนี้นะ เอฟ ซี นะ คือฐานมันต้องได้นะครับผมฐานต้องได้ฉากได้ระดับนะครับผม เพราะว่าตอนที่เรามุงหลังคา จะลงตัวเป๊ะนะครับผมสังกะสีก็จะขนานไปสวยงามนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีฉากมันมีระดับเนี่ยคือ ต้องให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับผมสี่เหลี่ยมมุมเก้าสิบนะครับ อย่าให้เป็น สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับถ้าเป็นคางหมูแล้วคือมุงหลังคาไม่ได้เลยนะครับโอเคคลิปนี้ก็ อ่าขั้นตอนการถ่ายระดับนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าก็ มาดูการจับฉาก มาร์กหลุมนะครับผมแบบวิชามารสวัสดีครับ